โอเคนะผมก็ต้องขอกล่าวโอไฮโอกาสมันมินาซังโกนิจิวะกันด้วยนะครับผมเป็นผมชื่อ Startwo นะครับก็วันนี้เราจะมารีวิว add-on Naruto กันเหมือนเดิมนะครับผมก็ เอ่อจะเป็น add-on ที่น่าจะมาใหม่นะครับก็มาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผมก็ เอ่อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมก็ เอ่อ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมอ่าโอเคครับก็มีเวลาไม่มากด้วยนะครับผมก็มีเวลาไม่เยอะด้วยนะฮะ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูเอออันแรกกันเลยนะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผมก็เออจะเป็นเนตรวงแหวนนะครับอ่าก็ ดูกันไปนะผมผมก็ไม่ได้รู้เรื่องเนตรวงแหวนอะไรเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับนี่ครับ อันนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีแบบ เออยังไงดีอะ นี่ครับเห็นปะ ก็จะมีพวกรอยแบบโกรธด้วยนะฮะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะเป็นรอยเส้นเลือดนะฮะ อ่าโอเคครับก็มาดูอันต่อไปครับก็จะเป็นอันนี้นะครับผมไออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาจากตัวละครอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยนะผมเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ อ่าโอเคครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าก็จะเป็นเจ้าอันนี้เลยนะครับผม นี่ครับโคตรเท่ทุกคน ไปมึงมึงมึงลอยสูงเกินไปแล้วนะ อ่าโอเคครับ คือมันลอยสูงเกินไปเว้ยทุกคน คือมันติดสถานะประมาณ เออโอ้โหศูนย์วิ ผมทุกคนผมขอ อนุญาตกินนมสักครู่หนึ่งนะครับผมมิว ผมขอกินนมก่อนนะครับ มิวนะครับอ่าโอเค นะครับ อ่าโอเคครับผมก็ตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับโคตรเท่ครับตัวละครเนี้ยดูดิ อ่าเดี๋ยวผมขอ เอ่อ หาที่ถ่ายภาพเพื่อเป็นปกสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่าโอเคก็จะเดินลำบากนิดนึงนะฮะไม่นิดนะก็เยอะอยู่นะฮะ อ่าโอเคครับก็ นี่ครับอ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อ่าก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ อ่าโอเคครับก็มาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตาแบบนี้เลยนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าโอเคครับก็มาดูอันต่อไปกันเลยนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมก็ จะมีชื่อบอกด้วยนะครับว่าเป็นของใครนะครับอย่างเมื่อกี้ก็จะเป็นของคาคาชินะฮะ อ่าโอเคครับก็มาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อ่าก็มีโคตรเยอะเลยทุกคน นี่ครับ มีเยอะมากนะครับผมก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับ นี่ครับ อย่างเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้นี่เอาไว้นะครับโคตรเท่ทุกคนเห็นปะรายละเอียดคือแบบ โคตร รายละเอียดคือแบบทำโคตรยากเอาจริงนะครับ ทุกคน คือแล้วแบบโหลดฟรีด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับ ก็มาดูอันต่อไปกันแล้วก็จะเป็นเนตรอันนี้นะครับ นี่ครับก็จะอันนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเออเอานมมาก่อนนะครับผมอ่าโอเคครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ อ่าซึ่งจะเป็นแบบ เออยังไงดีล่ะ ก็คือจะเป็นงูนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นของเอ่อคอบรานะฮะเซมโปคอบราอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็อ่านไม่ทันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวงูนะครับผมจำได้นะครับอ่าเดี๋ยวก็มาดูอันต่อไปครับก็จะเป็น เอ่อ อันนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ถ้าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือของตัวอะไรนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของนารูโตะนะครับเอออันนี้เป็นของนารูโตะโหมดเซียนนะครับอ่าแล้วก็มาดูอันต่อไปครับก็จะเป็น เอ่ออันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อซึนาเดะนะครับอ่าถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับก็มาดูอันต่อไปครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาอันต่อไปครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับโคตรเท่ทุกคนเห็นปะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเซตต่อไปนะครับ ก็คือผมจะรีวิวแบบเร่งรีบสักนิดนึงนะครับผมเนื่องจาก เออไม่มีไม่ค่อยมีเวลานะครับ อ่าก็นี่ครับ นี่เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่ครับโคตรเท่ทุกคน แล้วก็มาดูอันนี้กันนะครับนี่ครับดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็อาจจะรีวิวไม่หมดนะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ อ่าก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรา เอ่อเข้ามาช่องนี้เหมือนเดิมก่อนดีกว่านะครับเพื่อแบบปลอดภัยนะครับเราจะได้ไม่หยิบอะไรมั่วนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรมั่วนะครับ อ่าโอเคครับ ก็ โอเคครับหยิบมานะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมขอจัดสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเคครับผมก็มาดูเจ้าตัวอันต่อไปครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่เปลี่ยนสีนะครับแล้วก็นี่ครับโคตรเท่ทุกคนเห็นปะ นี่อันนี้ถือดาบนะครับดาบน้ำแข็งนะครับดาบสายฟ้านะฮะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่าก็ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมก็จะรีวิวแบบเร็วๆเลยนะครับนี่แล้วก็มาดูอันต่อไปกันนะครับอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเนตร อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ อ่าผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะว่าไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรนะ อ่าโอเคครับ แล้วก็ มาดูเซตต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเซตต่อไปนะครับผมก็ทับฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับผมทับฟังก์ชันวรรคนะครับคือเราจะเอาอะไรนะครับนี่ครับสามารถเลือกได้เดี๋ยวผมขอลอง วี สาม ดูนะครับ นี่ครับของ วี สาม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อ่าก็คืออันที่อัพมาใหม่เลยนะครับอัปเดตมาใหม่เลยอัปเดตแบบมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวอันนี้นะครับผมอ่าเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอะไรมั่งนะครับอ่าโอเคครับก็กดใช้ไปเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่โคตรเท่ทุกคนเดี๋ยวผมขอหยิบนมมาก่อนนะครับเมื่อกี้ผม ผมแบบเผลอทิ้งไปนะครับอ่าเราจะมาดูรายละเอียดกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมาเรามาดูอันต่อไปครับก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นของนารูโตะเหมือนกันนะครับนี่ครับก็จะเป็นของนารูโตะนี่เห็นไหมโคตรเท่ทุกคน แล้วก็อันนี้นี่อันนี้โคตรเท่ทุกคนอันนี้โคตรเท่ อันนี้คือตัวอะไรวะ จิ้งจอกหนึ่งหางนะครับ อ่านี่เป็นจิ้งจอกหนึ่งหางนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจิ้งจอกสองหางนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นตัวสีฟ้านะครับเมื่อกี้เป็นสีส้มอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อ่าก็จะเป็น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันนี้คือร่างอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูนารูโตะนะฮะ ก็คือไม่ไม่ค่อยได้ดูนารูโตะฮะดูแค่ภาคตอนเด็กนะฮะอ่าโอเคก็มาดูอันต่อไปกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ่อหนึ่งหางสีแดงนะครับ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอออันนี้ผมก็เออ ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับอ่าแล้วมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็นี่อันนี้โคตรเท่ทุกคนอันนี้โคตรเท่อันนี้โคตรเท่นะครับ อันนี้เป็นของตัวอะไรวะทุกคนเห็นไหม โอ้โห รายละเอียดคือแบบโคตรดีทุกคน mod นี้คือแบบ add-on นี้คือแบบโคตรโหดอ่ะเห็นปะ นี่ครับทุกคนดูครับ รายละเอียดโคตรคุ้มอ่ะ คือแบบ งานโคตรดีนะครับ mod นี้งานโคตรดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู เออ add-on เรามาดูเซตต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อ่า อันนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวสีม่วงนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มาดูอันนี้กันนะครับก็จะเป็นอันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอปรับเอ่อเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูอันต่อไปครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดเซียนนะครับอีกร่างหนึ่งนะครับอ่าโอเคนะครับก็อันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับก็จะเป็นมันโตะเอ่อ โคโคบุโอะเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับก็มาดูอันต่อไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กี่หางเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหางนะครับ ก็จะเป็นนารูโตะเหมือนกันนะหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไม่ได้ดูนารูโตะเลยนะครับดูแค่ตอนเด็กนะประมาณสิบตอนนะแล้วก็เลิกดูไปเลยนะครับอ่าโอเคครับก็ดูอันต่อไปกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ โคตรเท่ทุกคน แล้วก็มาดูอันต่อไปกันนะครับ นี่ครับอันต่อไปก็จะประมาณนี้นะครับก็เปลี่ยนแค่สีนะครับ อ่าอันนี้ก็นี่ครับ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็เท่นะฮะอันนี้ก็เท่ นี่ครับ โคตรเท่นะครับ อ่าแล้วก็มาดูอัน ต่อไปกันดีกว่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสีเขียวนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะให้ดูกันนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะ โอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับก็เป็นเซตนี้ก็จะเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับ หรือเปล่าอ่าเหลืออีกหนึ่งนะฮะ อ่าโอเคครับก็อันนี้ก็จะเป็นร่างนี้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจิ้งจอกของซัสไอ้ของนารูโตะนะครับ แล้วก็นี่อันนี้ก็เท่นะครับอันนี้โคตรเท่ทุกคนเห็นไหม นี่ครับ โคตรเท่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูเจ้าตัวต่อไปโอ้ยไอ้เหี้ยนี่โคตรเท่ครับทุกคน ไอ้ตัวนี้โคตรเท่ทุกคน นี่ครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อ่าโอเคก็มาดูอันต่อไปกันนะครับก็จะเป็นโหมดเซียนนะครับแล้วก็อันนี้ก็ จะเป็นเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับผม อ่าแต่ว่าก็จะมีเออตรงตาเพิ่มเข้ามานะครับนี่ครับเห็นไหมครับ อ่าตรงตาแล้วก็ตรงกลางหน้าผากนะครับเพิ่มมานะครับ อ่าโอเคครับก็มาดูอันต่อไปกันนะครับนี่ อันนี้ผมจำได้เว้ยคือมันจะเป็นตัว ตัวเอ่อตัวโกงนะครับผม เป็นตัวผู้หญิงตัวโกงนะถ้าผมจำไม่ผิดผมออกฟ้าฟ้าม่วงๆหน่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เจ้าตัวนี้โคตรสวยมองมองมุมนี้โคตรเท่ทุกคนเหมือนแบบ สาม ดี ฮะแต่จริงๆมันไม่ใช่เว้ยทุกคนเห็นไหม นี่ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เรามาดูอันต่อไปครับก็จะเป็นปีกอันนี้ เดี๋ยวที่ตัวละวะทุกคนผมไม่รู้ว่ะ ตัวนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็น่าจะ เออ เยอะอยู่นะครับผมก็โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะ เอ่อพอก่อนแค่นี้นะครับผมเนื่องจากมันมีเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ เออสามารถดาวน์โหลด ใต้ได้ลิงก์ description นี้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมอ่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น add-on อีก add-on หนึ่งนะครับผมที่โคตรเท่นะครับอ่าก็มาใหม่เลยนะครับผมมาประมาณได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับอ่าโอเคผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมไซโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไซโยนาระครับอ่าเดี๋ยวผมจะ สอนลงด้วยนะครับผมแต่ว่าสอนลงแบบไม่มีเสียงนะครับผมอ่าก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะที่นี้นะครับผมอ่าโอเคครับผมก็ เอ่อที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสองสัปดาห์นะผมก็ขี้เกียจนะครับอันนี้เหตุผลเดียวเลยนะครับไม่มีงานด้วยนะครับเพราะว่ามันปิดเทอมนะครับผมขี้เกียจลงนะครับอ่าก็คือ มันไม่มี passion ในการทำคลิปนะครับผมอ่าก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เออสนับสนุนผมมาจนถึง สี่พัน จะ ห้าพัน sub แล้วนะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับจากใจนะครับอ่าโอเคครับผมก็ถ้าถึง ห้าพัน sub ผมจะทำอาจผมอาจจะทำ คิว แอนด์ เอ นะครับผมหรือผมจะทำ เอ่ออะไรที่แบบ น่ารู้เสียสำหรับตัวผมนะครับผมแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทุกคนอยากดูหรือเปล่านะครับผมถ้าอยากดูก็คอมเมนต์นะครับแต่ก็คงไม่มีหรอกนะครับอ่าทุกคนก็คงไม่มาดูจนถึงตอนนี้หรอกผมว่านะครับอ่าโอเคผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปผมไซโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไซโยนาระครับผมไปดูวิธีการลงกันเลยครับ
Different, like you're in another world, like you zone out. You know what I'm saying?